สบายดีพี่น้อง พ้อๆกับช่องบ่าวชัยคือเก่าพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนพี่น้อง หลังจากที่เฮาออกมายามเยื่อก้านกบแล้วก็ยามไปตอนรอบตี 4 ตี 5 นี่ จน 6 โมงแล้วพี่น้อง อันนี้นะพี่น้อง แต่บ่ทันได้เมือได้ กำลังสิเมือแบบยาวๆเลย เดี๋ยวพี่อ้ายยามมาอีกแล้ว ไปยามอยู่กับพังพุ้น เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวลุ้นว่าสิได้หรือบ่รอบนี้นะ รอบของอันสั่งอยู่ทางอันหน้าพังนั่นพี่น้อง ทางห้วยเบื้องนั่น รอบนี้ โอ้ ได้ฮอดงู อันนี้รอบแจ้ง อันนี้นะ รอบ 6 โมง กุ้งกับขี้เถ้าคือเก่าบ่ พอลงนี่สิโยน ไม่ใช่ลงหนองมันนะ โอ้ย ลงมันก็แท้ ประหลาดว่าบาดนี้ เจออีกแล้ว คันรอบแจ้งนะพี่น้อง รอบแจ้งแล้วมีแต่กะปู งานไหนงานนั้น กะปูกับกุ้ง โอ้ย มึงได้กุ้งนะ โอ้ แม่ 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 โอ้ โธ่ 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 ปลาค่อ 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 <coughs> โธ่ จะอ่อนแต่กุ้งนี่แล้วบาดนี้นะ
กุ้งไปหมดแล้วบ่
โธ่ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดอันนี้นะ กุ้งก็มันก็สิไปเพราะกุ้งล่ะ เก็บก่อน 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 เฮาเห็นอยู่ เห็นปลาค่ออยู่นี่ นี่ โอ้ย เฮ็ดแท้ ทางจะจับกล้อง ทางจะนี่จะหลุดไปนี่ ได้ปลาค่อไว้แถวนี้พะเนาะ แม่นลงทางนี้แม่นจักบ่ นั่นรั่วอยู่โต่งตัวลุ่มบ่
โต่งตัวลุ่ม
โอ้ย
ตัวนั้น
มันคืนหมดบ่หั่นนี่นะ
ได้เห็นสี่ห้าตัวนั่นน่ะ ได้คืนหมด
เอาเสื้อกระสอบแล้วไหมบาดนี้ นี่ นี่ปลาค่อนี่ เอาละ
คือสิเลือกกินไม่ได้วะ
เออ เฮ็ด
มันแบบว่า
เฮ็ด
ลงไปหมดเลย
เอาเสื้อกระสอบไปปล่อยแล้วนะ
สิเลือกบ่ ค่อยสิเลือกวะ
ไม่ได้เวลาดอกคือดา ตอนมีเสื้ออันนั้นไป แต่ว่ามันไม่ได้ท่งยาง จะเสื้อเพื่อพอเราจะดอก เผื่อเราจะ
แบ่งเอา
แบ่งเอาครึ่งหนึ่งบ่ <laughs> เสื้อพี่เลือกแบ่งกัน ถ้ามีเสื้อกระสอบนี่เข้าไป
เสื้อกระสอบนี่เข้าไป
แบ่งเอาไปเถอะ เขาจะเหลือไม่เหลือก็ให้เขาเป็ด โอ้ พี่น้องเอ้ย โห ตาสะออนอีหลี หมดแล้ว เบิ่งหมดแล้วปลานะ ไปท่อแล้วบ่ได้นะ ปลาเข็งนะ อ๋อ ปลาเข็งตัวโลงเลย
เฮ็ดได้บัดนี้
เอาลงเฮานี่เราเป็นปะ
นี่ เอาไปเก่า ปล่อยลูกน้อง
มันหมดแล้วปลานะ
มันแหละ หมดแต่เพิ่งไปเหลืออยู่เพียง เอาน่ะ อันนี้น่ะ เอาไว้
ตอนนั้นจะเอาขึ้นบ่ เออ บ้านนี้ช่วงนี้เอาเข้าบ้านได้ช่วงนี้นะ
คุณน้ำแปลงกันแล้ว
ยังแล้ว แต่เข้าไปได้สิเป็น เขาแบ่งไปให้เราจากอันนั้น
เพื่อกระสอบที่มันเกิด
แล้วนี่เพิ่นมียาม ยามเท่านี้ก่อน ฮะ เอาไปปล่อยก่อน เดี๋ยวรอยามก่อนพี่น้อง ยังบ่ได้ยามในนี่ซ้ำเนาะ <laughs> เอากุ้งไปปล่อยก่อน บ่ได้ได้เนาะ กุ้งหลายอีหลี แต่สะออนเนาะ แต่ว่าไปปล่อยไว้อยู่หนองเทิงพี่น้อง เพราะว่าเอาไว้กินยามแล้ง ยามเกี่ยวข้าวแล้ว มันก็อยู่ได้ล่ะ กุ้งก็ ลัดกันอันนี้เนี่ย แต่หม่องนี้บ่อยากคือปานใดหม่องนี้นะ อยากเฮ็ดพอได้แก้เบิ่ง รอบเช้าของในนี่ก่อน สิได้บ่ ตอนนั้นเห็นปลาค่ออยู่แต่ว่า แป๊บๆ แป๊บๆ อยู่ เข่งโพดติเนาะนี่นะ โอ้ย ปล่อยไว้ซิ เจ้าก็แต่ปลาค่อนะ กุ้งอีกแล้ว กุ้งอีกแล้วบ่ โอ้ย ไปปล่อยอีกกุ้งกับพี่น้องเอ้ย อ๋อ
ปลาซิว
พี่น้อง โพดโพเนี่ย <coughs> รอบ 6 โมง 7 โมง มีแต่ปลาซิว ปลาค่อก็มี ปลาเข็งก็มี ในถุงอีก โต กะปู
ถุงเลย
น้ำกำลังลง อันนี้ยังบ่ได้เลือก อันนี้นะ ปลาเข็ง ปลาเข็งนะ พอดีปิ้งแซ่บ
เอาเก็บไว้ที่
โต ปลาเข็งนะ รอบนี้บ่มีกุ้ง บ่มีขี้เหยื่อปานใด เลือกก็คือสิง่ายอยู่ ปลาค่อก็ โอ้ หลายเติบเด้ ไปลุ้นเบิ่งตอนเฮาเทลง อันนี้เฮาก็ฟ้าวออกมาเอา เอื้อยโทรบอกมา โธ่ เฮาว่าสิออกมายามแล้ว แล้วมัน เฮาละเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วบ่ทัน หนักคึกๆ กะปูนี่เอาไปเฮ็ดนั่นเด้อ
เก็บไว้
โธ่ ป๊าโธ่ อาญะ โพดโพ ก่อนพี่น้อง ป๊าโธ่ ใจเต้นพี่น้อง ปลาซิว
มาให้ผักอ่ะ เขาเอ้ย นี่
ปลาดุก ปลาค่อก็อาจจะมีลุ้นเบิ่ง โอ้ ตรงนี้พี่น้อง ป๊าโธ่ รอบนี้มีปลาเข็ง ปลาค่อ แล้วก็กุ้งอีก ปลาขี้นอน ปลาซิว โธ่ เฮาสิเฮ็ดแนวใดบาดนี้ เจ้าสิเลือกแล้วบ่นี่นะ เอาเลือกตัวนั้นไว้ก่อนติ เลือกปลาค่อไว้ก่อน เอาเขา ถ้าแม่แข็งแรงขนาด ไปแล้วพี่น้อง เก็บก่อนพี่น้อง เก็บก่อน ป๊าดโธ่ ถือว่าปลาลงมันได้ซอรอบนี้นะ ปลานะลงอยู่แล้ว เพราะว่ามันลมลองเลยเด้ มีแต่รอบนี้ก็ถือว่าเบิดแล้วนะปลานะ ยังก็สิยังบ่หลายเนาะแม่ ยังก็ยังบ่หลาย
ไม่อยากปลาค่อ
อันเอาไว้ก่อนก็ได้ เอาค่อตัวใหญ่ๆ ถือว่าใหญ่สุดแล้ว แต่เก่าสุดกว่านี้อยู่ดอก
ปลาค่อก่อน
นี่นะ เอาก็เบิ่งก่อน ก็มันบ่ทันตายเอาใส่ ยัง เอาใส่โลด แล้วจั่งเบิ่งใหม่ ส่องเบิ่ง ยัง คอยเบิ่งดู เจ้าก็เบิ่งดูน่ะ ระวังปลาดุกเด้ โธ่ ป๊าด เฮาละสะออนปลาซิว โพดโพเต็มกะละมัง <coughs> เฮ็ดปลาแดกพี่น้อง เฮ็ดปลาแดก ปล่อยปะ ปลาปะ
ปลาค่อ
ฮะ โอ้ย ไปปล่อยนี่แหละเนาะ โธ่พี่น้อง กำลังลงพี่อ้ายบ่ เพราะว่าน้ำยังไหลอยู่เด้ทั้งนั้นแหละ อันลีโตงเฮาทั้งอันภาคห้วยนะพี่น้อง คันในห้วยน้อยพอลงอันจิบนะเสือมันก็บ่มีแล้ว น้ำมันลงไปแล้วอันนี้สิเป็นโตง อันนั้นแยง
ตายแล้ว
ตายแล้วนะก็ไปก่อน ปลาเค็งเนี่ยซะ ปลาเค็งก็ไว้นำกันนั่นแหละว่าจะสิเฮ็ดจั่งใด แยกไว้บ่เออแยกไว้ซะ มันนั่นนะ
เอามา
มันปนกันเดี๋ยวมันสิโพดโพสะอ่อนอันนี้เนาะ เต็มกะละมังเฮ็ดแนวใดอันนี้นะ อันนี้ใส่อันปลาเค็งก่อนพี่น้อง ใส่ปลาเค็งก่อน
โอ้คือแบบว่าได้นะ
พี่น้องเลิกใส่ปลาอันนั้นก่อนพี่น้อง โพดโพนี่ มานโลดนี่ใส่อันนี้ก่อนแยกไว้ก่อน ปลาคอกับปลาเค็ง ยังหลายอยู่ อันนี้ปลาคอตอนนั้นมันตายบ่แม่เบิ่งก่อนเด้ กระปูก็เก็บไว้เอาไว้ดอง คนฮะ
อืม
เอาปลาเค็งก่อน เดี๋ยวปลาดุกเห็ดในปลาเค็งก็ตัวใหญ่ได้ปีนี้นะคันแม่นเอาน้ำบ่แห้งบ่ตายช่วงนั้นแห้งก็สิหลายปลาเค็งนะพี่น้อง อันนี้มันน้ำมันแห้งช่วงเฮาอันดำนานะ ปลาน้ำข้นมีแต่ปลาเค็งน้อยลูกมันตาย เฮาน่ะสะอ่อนปลาซิวนี่ เจ้ายังอยู่ปลาเค็งนะนี่นะ แม่สิเลือกเบิดมื้ออีกนะนี่นะ เพื่อแล้ว เฮ็ดปลาแดก พอบ่ได้ซื้อได้ซื้อก็พอบ่ได้ซื้อหลายเด้ ไทยอยู่ดอกมันบ่มีขี้เหงื่อ ตอนกุ้งน่ะติ <laughs> ตอนมื้อเช้าน่ะเฮาเนาะน้ำมันยังก็มาใหม่เด้ อันนี้ก็แม่นเอาให้คือก็แม่นมันตกกลางเว้นน่ะขังเอานะเนาะแม่
อืม
เอาขังเอาตามห้องนะคือแต่เก่านะโอ้ย
ค่ะ
เห็นกระเต็ก
พูดอ่ะ
เห็นกระเต็กสิหลายแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่มีคนขังแล้วเพราะว่ามันตกแต่กลางคืนเด้
ข้าวแล้วกัน
แต่เก่านะโอ้ยตกกลางเว้นนี่เต็มห้องลัดกันซ้ายขวาซ้ายขวา
หิวที่ข้าวมันหิวคือ
ให้แม่นอนมื้อเช้านี้คันออกไปแต่ดึกก็ให้
ได้
ได้ปลาน่ะเมื่อคืนนี่แถวแถวเวิงนำห้วยน้อยนี่ก็ปลาขี้นอนแดงสุดหลืดอยู่ มันหลง ทำไมนอกก็ให้ได้ผู้ข้างคือแต่เก่าซะให้ ได้
เขาก็ยืนคือข้าวเนี่ยเขาเอากับข้าว เงินก็กับที่นอนเด้อปลาลูกปลาคอปลาเค็ง
เออ ได้
หมดแล้ว
นี่จะให้บ่
อืม ตัวคือปลาดุกเหรอ
จัก มันมีแม่นมั้ง มันมีค่อยได้ดอกปลาดุกนะ คันมันมีลงกลางคืน
หากินเอาหน่ะอะไรนะ ไปกันข้างไหน
นี่ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งนี่ก็หลายโตเติบ 20 30 เฮาก็สิได้ EP นี้เฮาก็สิได้ปิดเก็บภาพนี่แหละพี่น้อง ปลาซิว แล้วจั่งใดก็ขอขอบใจ FC เบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวชัย ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี